เราแต่ละคนต้องอดทน ความอดทนอดกลั้นเนี่ยเป็นคุณธรรมสำคัญที่สุดที่พระพุทธเจ้าสอนนะครับ แต่มีเช่นนี้แล้วเนี่ย เราก็จะเหมือนต้นไม้ครับ ต้นไม้ให้ร่มให้เงาให้ทั้งหมด เราแต่ละคนก็สามารถ เกื้อกูลกับเพื่อนร่วมงานเกื้อกูลกับคนอื่น และพระพุทธเจ้าท่านสอนนะครับ ให้ดูต้นไม้เป็นตัวอย่าง ต้นไม้นะครับจะงอกงามได้เนี่ย จะต้องมีเมล็ดพันธุ์ที่ดี อันที่หนึ่งเลยครับ เมล็ดพันธุ์ที่ดีนี้จะต้องไปปลูกบนทรายบนดิน ต้องปรับตัวให้เข้ากับดินหรือทรายได้ ไม่งั้นจะไม่งอก เมื่องอกขึ้นมาแล้วเนี่ยโดนพายุโดนแดดโดนฝน ต้นไม้ต้องทนนะครับ เมื่อต้นไม้เติบใหญ่แล้วเนี่ย ต้นไม้จะให้ร่มเงา จะให้ ดอกให้ผล กับทุกๆคนเห็นไหมครับที่ของเราเนี่ยน่ารักไหมต้นไม้เยอะแยะไปหมดเลยถ้าเราเรียนจากต้นไม้นะครับต้นไม้ขึ้นมาได้เพราะมีเมล็ดพันธุ์พืชที่ดี ท่านบอกมนุษย์เนี่ยต้องมีเมล็ดพันธุ์พืชที่ดี พันธุ์พืชที่ดีสำหรับมนุษย์แต่ละคนคือสัจจะครับ รู้จักตัวเองไม่กระล่อนกับตัวเองติดต่อคนอื่นก็ไม่กระล่อนกับคนอื่น มีสัจจะมีความจริงใจ อันนี้เป็นพื้นฐานความเป็นมนุษย์ เสร็จแล้ว เราต้องปรับตัวครับเหมือนกับรากต้นไม้ปรับเข้ากับดินกับทรายเราก็ต้องปรับเข้ากับเพื่อนมนุษย์เพื่อนเจ้านายลูกน้องปรับตัวนะครับฟังเขาอะไรปรับตัวแต่โดยไม่ทิ้งหลักสัจจะนะครับปรับตัวได้ เมื่อต้นไม้ขึ้นมาเนี่ยโดนพายุโดนฝน ต้นไม้มันอดทนขึ้นมาเช่นเดียวกันครับเราแต่ละคนต้องอดทน ความอดทนอดกลั้นเนี่ยเป็นคุณธรรมสำคัญที่สุดที่พระพุทธเจ้าสอนนะครับ แต่มีเช่นนี้แล้วเนี่ย เราก็จะเหมือนต้นไม้ครับ ต้นไม้ให้ร่มให้เงาให้ทั้งหมด เราแต่ละคนก็สามารถ เกื้อกูลกับเพื่อนร่วมงานเกื้อกูลกับคนอื่นที่เราไม่เห็นด้วยซ้ำไปนิสิตนักศึกษาครูบาอาจารย์เขาอาจไม่รู้จักเราด้วยซ้ำไปแต่เราเกื้อกูลเขาเราไม่หวังอะไรตอบแทนเหมือนที่ต้นไม้ไม่ต้องอะไรตอบแทนนะครับ หวังว่าที่ผมพูดมานี่คงมีประโยชน์บ้างนะครับท่านทั้งหลายฟังไปแล้วถ้ามีประโยชน์ก็ ผมก็ดีใจนะครับ